ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แอนเขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวันแล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจั่งใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ติดคอสาเคยทนอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทางนั้น
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาเจอกันกับคุณครูโอ๊ตเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูโอ๊ตจะพาพวกเรานะครับมาเล่นอูคูเลเล่นะครับในเพลง Joy to the World นะครับโอเคนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้นะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอูคูเลเล่นะครับสามารถดาวน์โหลดตามที่คุณครูได้เอาขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะได้เรียนนะครับในหนังสือเล่มสีม่วงนะครับอ่าเล่มสีม่วง อูคูเลเล่เลเวลสามนะครับครับเพลงนี้นะครับจะเป็นการประเมินพวกเรานะครับเป็นการประเมินครั้งที่สองนะครับในเพลง Joy to the World นะครับโอเคนะครับสำหรับบทเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลย one two three ไป อ้าวก็จบไปแล้วนะครับในเพลง Joy to the World นะครับเพลงนี้นะครับจะเป็นการนะครับดีดคอร์ดนะครับตีคอร์ดนะครับอ่านักเรียนนะครับมาดูนะครับในห้องที่หนึ่งนะครับจะเป็นนะครับคอร์ด C นะครับ อ่าคนไหนที่นะครับมีอูคูเลเล่นะครับให้นะครับอ่าดีดคอร์ด C นะครับโดยนะครับวิธีการจับเส้นที่หนึ่งนะครับช่องที่สามนะครับสำหรับคนไหนที่เล่นตามนะครับเล่นในแอปอูคูเลเล่นะครับก็กดไปนะครับในอักษรโน้ตตัว C นะครับอ่าก็จะได้เป็นคอร์ด C นะครับแล้วก็ดีดลงนะครับในแต่ละห้องนะครับให้เล่นเป็นตัวดำสี่ตัวนะครับก็คือนะครับการดีดลงสี่ครั้งนะครับในหนึ่งห้องนะครับเอาห้องที่หนึ่งเล่นเป็นคอร์ด C นะครับเล่นเป็นตัวดำนะครับดีดไปสี่ครั้งนะครับเดี๋ยวคุณครูเล่นให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปในห้องที่สองนะครับก็เป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับให้เล่นเป็นคอร์ด C นะครับกดเหมือนเดิมนะครับกดตัว C เหมือนเดิมนะครับเล่นไปสี่ครั้งนะครับดีดไปสี่ครั้งนะครับโอเคนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับห้องที่สองเล่นแบบนี้นะครับต่อไปนะครับในห้องที่สามนะครับเล่นเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับสองจังหวะแล้วก็เล่นในคอร์ด G นะครับหรือ จี เซเว่น นะครับถ้าใครมีอูคูเลเล่ให้เล่นเป็น จี เซเว่น นะครับคนไหนที่เล่นผ่านแอปพลิเคชันให้เล่นเป็นคอร์ด G นะครับกด กดที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับตัว G นะครับ กดไปนะครับตัว C สองจังหวะตัว G สองจังหวะนะครับสำหรับคนไหนที่เล่นอูคูเลเล่นะครับให้นะครับเล่นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับต่อมาคอร์ด จี เซเว่น นะครับใช้นิ้วนะครับกดสายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ อ่านิ้วชี้นะครับ ต่อมานิ้วกลางนะครับ กดสายที่สามช่องที่สองต่อมานิ้วนางนะครับ กดสายที่หนึ่งช่องที่สอง ก็จะได้เป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับ โอเคนะครับ ในห้องนี้เล่นคอร์ดละสองจังหวะนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ ในห้องที่สามนะครับ ต่อไปนะครับห้องที่สี่นะครับ กลับมาคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ เล่นไปสี่จังหวะนะครับ เล่นเป็นตัวดำสี่ตัวนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ในห้องที่สี่นะครับ ต่อไปห้องที่ห้านะครับ เล่นเป็นคอร์ด F นะครับ คอร์ด F นะครับ วิธีการจับในอูคูเลเล่นะครับ ของอูคูเลเล่นะครับ จะนะครับกดสายที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับใช้นิ้วกลางนะครับ กดสายที่สี่ช่องที่สอง ก็จะได้เป็นคอร์ด F นะครับ โอเคนะ ถ้ากดในนะครับแอปพลิเคชันอูคูเลเล่นะครับ ให้กดไปนะครับ กดไปที่ตัว F นะครับ โดยใช้มือข้างซ้ายนะครับ กดตัว F นะครับ เราเล่นห้องนี้นะครับ เล่นเป็นตัวดำสี่ตัวดีดไปสี่ครั้งนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะจบในท่อนที่หนึ่งนะครับ ทั้งหมดจะมีห้าห้องนะครับ ทีนี้นะครับเราพอจะรู้คอร์ดรู้จังหวะแล้ว ทีนี้เราลองมาดีดรวมกันเลยนะครับ ทั้งหมดห้าห้องนะครับในหนึ่งท่อนนะครับ เริ่มจากนะครับห้องที่หนึ่งเป็นคอร์ด C นะครับ โอเคนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แบบนี้นะครับ ในท่อนที่หนึ่งเล่นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับในนะครับท่อนที่สองนะครับ บรรทัดข้างล่างนะครับ ห้องที่หกนะครับ จะเล่นเป็นคอร์ด G นะครับ จี เซเว่น นะครับสำหรับคนไหนที่เล่นอูคูเลเล่ให้จับเป็น จี เซเว่น นะครับ วิธีการจับนะครับใช้นะครับเหมือนเดิมครับใช้นิ้วชี้แตะเส้นที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ นิ้วกลางนะครับ แตะเส้นที่สามช่องที่สอง นิ้วนางนะครับ แตะเส้นที่หนึ่งช่องที่สอง ก็จะได้เป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับสำหรับคนไหนที่เล่นผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ให้กดเป็นคอร์ด G นะครับ ห้องนี้เล่นเป็นตัวดำสี่ตัวดีดไปสี่ครั้งนะครับ ห้องที่หกนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ในห้องที่หกนะครับ ต่อไปนะครับห้องที่เจ็ดกลับมานะครับคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ อูคูเลเล่ก็จับนิ้วไหนก็ได้นะครับ ตามที่ตัวเองถนัดนะแต่คุณครูถนัดนะครับ นิ้วที่สาม นิ้วนะครับ นิ้วนิ้วนิ้วนางนะครับ โอเคนะ เราก็กดคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ ในแอปพลิเคชันนะครับ เล่นนะครับ ห้องที่เจ็ดนี้นะครับ เล่นตัวดำสี่ตัวนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ ห้องที่เจ็ดแบบนี้นะครับ ต่อไปห้องที่แปดเล่นเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ ดีดไปสี่จังหวะนะครับ ห้องที่แปดนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ในห้องที่แปดนะครับ ต่อไปห้องที่เก้าเล่นเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ กดที่เดิมนะครับ อ่ากดเป็นคอร์ด C นะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ ก็มาถึงห้องสุดท้ายนะครับ ห้องที่สิบนะครับ เล่นเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ เป็นตัวดำสี่ตัวนะครับ ดีดไปสี่ครั้งนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ โอเคนะ ทีนี้เรามาเล่นท่อนที่สองนะครับ รวมกันเลยนะครับ ตั้งแต่ห้องที่หกถึงห้องที่สิบ ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับในห้องที่หกจะเล่นเป็นคอร์ด G นะครับ อูคูเลเล่ก็เล่นเป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับ โอเคนะ เล่นต่อกันเลยนะ ห้องละสี่ครั้งนะครับ โอเคนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 โอเคนะครับ ก็จบในท่อนที่สองนะครับ ครับ โอเคนะครับ นักเรียนนะครับ มาดูนะครับในท่อนที่สามนะครับ ห้องที่หนึ่งนะครับ จะเล่นนะครับเป็นคอร์ด C นะครับ เราจะดีดลงนะครับ เป็นตัวดำทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ในหนึ่งห้องนะครับ ให้ดีดลงอย่างเดียวนะครับสำหรับใครที่เล่นนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Ukulele นะครับ ก็ใช้นะครับมือข้างซ้ายนะครับ กดไปที่คอร์ดตัว C นะครับ เสร็จแล้วเอามือข้างขวานะครับ ดีดลงสี่ครั้งนะครับ โอเคนะ คุณครูจะเล่นห้องที่หนึ่งนะครับ ของท่อนที่สามให้ดูนะครับ เดี๋ยวคุณครูเล่นให้ดูนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับในห้องที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับในห้องที่สองนะครับก็เล่นเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ อ่าคอร์ด C นะครับก็ใช้นะครับนิ้วนะครับ นิ้วที่สามนะครับนิ้วนางนั่นเองนะครับกดไปที่สายหนึ่งช่องที่สามนะครับก็จะได้เป็นคอร์ด C นะครับโอเคนะห้องที่สองต่อเลยนะห้องที่สองก็จะเป็นคอร์ด C เหมือนกันนะครับเล่นไป เล่นเป็นตัวดำสี่ตัวนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับต่อไปนะครับห้องที่สามก็เป็นคอร์ด C เหมือนกันนะครับเราก็เล่นเป็นตัวดำสี่ตัวเหมือนเดิมนะดีดลงสี่ครั้งนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับห้องที่สามผ่านไปต่อไปห้องที่สี่นะครับ เล่นเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมครับอ่ายังอยู่ที่เดิมอยู่นะเล่นเป็นตัวดำสี่ตัวเหมือนเดิมนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับแบบนี้นะครับทั้งหมดจะ จบนะครับท่อนที่สามนะครับทั้งหมดมีสี่ห้องนะโอเคนะเราเล่นท่อนที่สามพร้อมกันนะครับแบบช้าๆนะครับ เป็นคอร์ด C ทั้งหมดเลยนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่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  ครับก็จบไปแล้วนะครับในท่อนที่สามนะครับต่อไปนะครับนักเรียนมาดูนะครับในท่อนที่สี่นะครับจะเปลี่ยนคอร์ดนะครับเป็นคอร์ด G นะครับสำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่มีอูคูเลเล่นะครับให้จับเป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับวิธีการจับนะครับใช้นะครับนิ้วนะครับนิ้วที่หนึ่งนิ้วชี้นะครับแตะเส้นที่สองช่องที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับใช้นิ้วกลางนะครับนิ้วที่สองนะครับแตะเส้นที่สามช่องที่สองสุดท้ายนะครับใช้นิ้วนางนะครับแตะเส้นที่หนึ่งช่องที่สอง ก็จะได้เป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับโอเคนะสำหรับคนไหนที่เล่นผ่านแอปอูคูเลเล่นะครับให้เล่นเป็นคอร์ด G เลยนะ โอเคนะครับเรามาเล่นห้องนี้นะครับในห้องที่ห้านะครับก็ให้นักเรียนนะครับเล่นเป็นโน้ตตัวดำสี่ตัวนะครับโดยเล่นเป็นคอร์ด G นะครับ คนไหนเล่นอูคูเลเล่แล้วก็เล่นเป็นคอร์ด จี เซเว่น นะครับโอเคนะเล่นห้องที่ห้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับในห้องที่ห้านะครับต่อไปนะครับห้องที่หกนะครับก็เล่นเป็นคอร์ด G เหมือนเดิมนะครับเล่นในแอปอูคูเลเล่ก็กดคอร์ด G เหมือนเดิมนะครับดีดลงสี่ครั้งคนไหนเล่นอูคูเลเล่ก็ จี เซเว่น เหมือนเดิมนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับในห้องที่หกนะต่อไปในห้องที่เจ็ดนะครับจะเล่นเป็นคอร์ด C นะครับกลับมาคอร์ด C เหมือนเดิมให้นักเรียนนะครับ ไปกดที่ตัว C เหมือนเดิมนะครับคนไหนเล่นแอปอูคูเลเล่ก็กดคอร์ด C นะครับคนไหนเล่น อูคูเลเล่นะครับก็นะครับ ใช้นิ้วนางนะครับแตะเส้นที่หนึ่งช่องที่สาม โอเคนะเล่นเป็นตัวดำสี่ตัวนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับในห้องที่เจ็ดนะครับต่อไปห้องที่แปดนะครับเล่นเป็นคอร์ด C เหมือนเดิมนะครับเล่นเป็นตัวดำสี่ตัวนะครับห้องที่แปดนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับในห้องที่แปดจบไปแล้วต่อไปห้องที่เก้านะครับห้องนี้นะครับให้เล่นนะครับ คอร์ดละสองจังหวะนะครับโอเคนะ คอร์ด C นะครับ สองครั้งคอร์ด G นะครับหรือ จี เซเว่น อีกสองครั้งนะครับ โอเคนะเรามาเล่นห้องที่เก้านะครับเดี๋ยวคุณครูเล่นให้ดูนะครับ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับห้องที่เก้านะต่อไปนะครับห้องสุดท้ายนะครับห้องที่สิบนะครับเล่นเป็นคอร์ด C จบเป็นคอร์ด C นะครับโอเคนะก็ ดีดลงครั้งเดียวนะครับดีดลงครั้งเดียวในห้องที่สิบนะครับโอเคนะคุณครูจะเล่นห้องสุดท้ายให้ดูนะครับห้องที่สิบ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่หยุด โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับในท่อนที่สามนะครับและท่อนที่สี่นะครับของเพลง Joy to the World นะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาเล่นใส่จังหวะนะครับดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคนะ one two three ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง ส องสามสี่หนึ่งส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 องสามสี่หยุด ครับก็จบไปแล้วนะครับในเพลง Joy to the World นะครับดังนั้นก็ขอให้นักเรียนนะครับได้ฝึกซ้อมนะครับการดีดคอร์ดนะครับและจังหวะนะครับให้มันคล่องให้มันชำนาญให้มันพลิ้วเลยนะครับสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับรักและคิดถึงทุกคนครับสวัสดีครับ